เดี๋ยวสมัยหน้าเลือกก้าวไกลเหมือนเดิมอ่ะโอ้ว่าอย่างนั้นเลยนะเนี่ยนะ โอ้ยจะได้แจกไหมเนาะ <laughs> ขายฝันนะครับช่วงนี้ก็ขายฝันนโยบายเงินดิจิตอล นะ บอกว่าแจกแน่นอนเพื่อไทยแจกแน่นอนเป็นของขวัญนะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นอะไรต่างๆนะปรากฏแอดมินเข้าไปอ่านคอมเมนต์บอกแจกเลยครับแจกเลยเดี๋ยวสมัยหน้าจะเลือกก้าวไกลนี่ แจกไปเถอะครับ นะจะได้แจกจริงหรือไม่ได้แจกก็ไม่รู้แหละแต่ขนาดลุงตู่เนี่ยแจกเงินคนละครึ่ง แจกอะไรก็แล้วแต่ ทำดีนะครับทำเงินโอ้โหทำเขาเรียกว่าอะไรอะ โครงการบัตรพลังประชารัฐ นะ ลุงตู่ยังแพ้เลย อืมสมัยหน้าสงสัย ด้อมส้มจะครองเมืองต่อแล้วหรอมะ